สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายวิสิทธิ์ โภคทรัพย์ เรียนคณะศิลปศาสตร์และวิทยาการจัดการ สาขาการจัดการโรงแรมและท่องเที่ยวครับ
ดิฉันนางสาวดาริกาสาทอง เรียนคณะศิลปศาสตร์และวิทยาการจัดการ สาขาการบัญชีค่ะ ยินดีต้อนรับนิสิตทุกท่านเข้าสู่รั้วนนทรีอีสาน
ยินดีต้อนรับนิสิตทุกท่านเข้าสู่รั้วนนทรีอีสาน
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนคร และต่อไปนะคะเราจะแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับฝ่ายกิจการนิสิตค่ะ
ไปกันเลยครับ
ฝ่ายกิจการนิสิตเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบในการจัดให้มีบริการและสวัสดิการแก่นิสิตในรูปแบบต่างๆ เพื่อช่วยพัฒนาชีวิตและความเป็นอยู่ของนิสิตในระหว่างการศึกษาเล่าเรียน จัดกิจกรรมพัฒนานิสิตให้เป็นคนดี สมบูรณ์ ทั้งทางวิชาการ วิชาชีพ คุณธรรม จริยธรรม และสร้างอัตลักษณ์ที่ดี เพื่อเป็นรากฐานในการนำความรู้ไปใช้ประโยชน์ต่อสังคม ภายหลังสำเร็จการศึกษา รวมทั้งส่งเสริม สนับสนุน อำนวยความสะดวกในการจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตรนอกชั้นเรียน ดูแลความประพฤตินิสิตตามข้อบังคับ แนะแนวจัดหางาน ให้คำปรึกษา และช่วยเหลือนิสิตตามข้อบังคับ ช่วยเหลือนิสิตด้านทุนการศึกษา กองทุนนิสิตช่วยงาน กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา และกองทุนอื่นๆ
ฝ่ายกิจการนิสิตพร้อมที่จะให้บริการนิสิตทุกท่านให้ได้รับการสนับสนุนส่งเสริมและการสวัสดิการที่ดีในระหว่างการศึกษาเล่าเรียนในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครแห่งนี้
ค่ะ ตอนนี้นิสิตทุกคนคงอยากจะทราบแล้วนะคะว่าฝ่ายกิจการนิสิตมีให้บริการได้ที่ไหนบ้าง เชิญไปชมพร้อมๆกันค่ะ
ฝ่ายกิจการนิสิตตั้งอยู่ที่ถนนหมายเลข 4 ฝั่งตรงข้ามสวนสุขภาพ ฝ่ายกิจการนิสิตมีการบริหารงานจากผู้มีความรู้ ความสามารถ ซึ่งคอยกำกับดูแลหน่วยงานภายในกิจการนิสิต ได้แก่ งานธุรการ งานวินัย และกิจการนิสิต และงานบริการนิสิตให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ซึ่งได้รับการบริหารงานดังนี้
งานธุรการก็ได้รับการบริหารและพัฒนาการให้บริการอย่างต่อเนื่อง เพื่ออำนวยความสะดวกแก่นิสิต ฝ่ายกิจการนิสิตจึงได้ปรับรูปแบบการให้บริการ โดยกำหนดศูนย์กลางการให้บริการ ซึ่งนิสิตทุกคนที่มาขอใช้บริการที่ฝ่ายกิจการนิสิตจะต้องมาตรงนี้ก่อนเลยค่ะ เป็นจุดที่ให้บริการคำแนะนำปรึกษา สอบถามและตอบปัญหาเกี่ยวกับการจัดกิจกรรมต่างๆ งานวินัย งานพัฒนา และสวัสดิการต่างๆ เป็นจุดการรับส่งเอกสาร ประสานระหว่างองค์กรกิจกรรมนิสิต หน่วยงานภายในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และหน่วยงานภายนอกมหาวิทยาลัย โดยมีเจ้าหน้าที่ให้บริการงานธุรการดังนี้ พร้อมให้บริการรวดเร็ว กระชับ ประทับใจ ใส่ใจทุกขั้นตอน
จากงานธุรการนะครับ ต่อไปก็คืองานวินัยและกิจกรรมนิสิต เราจะไปดูกันว่างานวินัยและกิจกรรมนิสิตเขาดำเนินงานเกี่ยวกับอะไรบ้าง ลองไปดูกันเลยครับ งานวินัยและกิจกรรมนิสิตเป็นหน่วยงานที่ดำเนินงานเกี่ยวกับการจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตร เป็นองค์กรที่ให้บริการส่งเสริม สนับสนุน ให้คำปรึกษา อำนวยความสะดวก และกำกับดูแลการดำเนินงานขององค์กรกิจกรรมนิสิตนะครับ และจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตรที่พัฒนานิสิตเน้นด้านวิชาชีพ พร้อมทั้งดูแลระเบียบการแต่งกาย การกระทำผิดวินัยนิสิตตามระเบียบข้อบังคับ ดูแลนักศึกษาวิชาทหาร จนกระทั่งจบหลักสูตร และเป็นหน่วยงานที่ประสานงานระหว่าง มกฉกส กับชมรมนิสิตเก่า มกฉกส และอย่าลืมนะครับว่ากิจกรรมเสริมหลักสูตร มหาวิทยาลัยจึงได้กำหนดให้นิสิตทุกคนต้องเข้าร่วมกิจกรรมเสริมหลักสูตรตลอดระยะเวลาที่ศึกษาในมหาวิทยาลัย นิสิตจะต้องเข้าร่วมกิจกรรมไม่น้อยกว่า 15 กิจกรรม และมีจำนวนหน่วยชั่วโมงรวมกันไม่น้อยกว่า 100 ชั่วโมง แล้วนิสิตจะได้รับการเสนอชื่อเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร โดยมีเจ้าหน้าที่ให้บริการงานวินัยและกิจกรรมนิสิตดังนี้
บริการปฐมพยาบาล รักษาเจ็บป่วยพื้นฐาน การส่งเสริมให้นิสิตดูแลสุขภาพให้แข็งแรง และให้คำปรึกษาเกี่ยวกับสุขภาพร่างกาย บริการซ่อมจักรยาน การย้ายทะเบียนบ้าน บัตร 30 บาท และการรักษาสิทธิการรักษาพยาบาล บริการห้องออกกำลังกาย และการเบิกยืมอุปกรณ์กีฬา บริการด้านกองทุนกู้ยืมเงินเพื่อการศึกษา บริการทุนการศึกษาทั่วไป และส่งเสริมการทำงานให้แก่นิสิตในเวลาว่าง บริการให้คำแนะแนวและศึกษาต่อทั้งภายในและต่างประเทศ และให้คำปรึกษาเกี่ยวกับสุขภาพจิต โดยมีเจ้าหน้าที่ให้บริการงานบริการนิสิตดังนี้
ครับคงรู้กันแล้วนะครับว่าฝ่ายกิจการนิสิตให้บริการอะไรบ้าง และงานหลักอีกอย่างของฝ่ายกิจการนิสิตก็คือ การจัดโครงการจัดกิจกรรม นอกชั้นเรียน ให้แก่นิสิตที่ต้องการพัฒนาตนเอง ให้มีทักษะทางด้านวิชาชีพ และนำไปใช้หลังจากสำเร็จการศึกษาในรั้วนนทรีแห่งนี้ ไปดูกันเลยครับ
ค่ะที่ให้ดูนั้นนะคะก็เป็นแค่บางส่วนนะคะ ยังมีอีกหลายอย่างที่เราไม่ได้นำมาให้ชม สิ่งดีๆที่เราอยากให้นิสิตทุกท่านได้ติดตามและร่วมกิจกรรมไปกับเราค่ะ ค่ะ และงานอีกอย่างของฝ่ายกิจการนิสิตที่จะต้องดำเนินการก็คือ การสร้างอัตลักษณ์ให้แก่นิสิตเพื่อเป็นเอกลักษณ์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครค่ะ
พร้อมกับการเตรียมความพร้อมเพื่อเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ในปีพุทธศักราช 2558 หรือปีคริสตศักราช 2015 และยังเปิดโอกาสให้นิสิตได้กล้าคิด กล้าทำ และกล้าแสดงออกในกิจกรรมที่ฝ่ายกิจการนิสิตจะดำเนินต่อไปในปีการศึกษานี้
นี่แหละค่ะ เป็นบทบาทและภาระหน้าที่ที่ฝ่ายกิจการนิสิตจะต้องให้บริการแก่นิสิตเพื่อให้นิสิตในรั้วนนทรีแห่งนี้ เกิดความพึงพอใจต่อการได้มาศึกษาหาความรู้หน้าที่แห่งนี้ค่ะ
ฝ่ายกิจการนิสิตสรรสร้างองค์ความคิด นิสิตเป็นสำคัญ ฝ่ายกิจการนิสิตยินดีต้อนรับครับ
Raise our flag high, sky high, and rest the pride in our heart.